ในยุคเซ็นโกกุนะคะมีสงครามใหญ่ๆระหว่างแว่นแคว้นเกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งค่ะแต่จะมีอยู่ไม่กี่ครั้งหรอกที่จะถูกบันทึกเอาไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นนะคะว่าศึกนั้นได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนของสงครามจนทำให้เกิดการขยายอำนาจแบบเด็ดขาดค่ะ ไม่มีใครคิดเลยนะคะว่ากองทัพม้าแดงของทาเคดะที่น่าเกรงขามและแข็งแกร่งที่สุดในปฐพีมาอย่างยาวนานจะต้องมาสยบพ่ายแพ้ยับเยินให้กับปืนแล้วก็รั้วไม้ค่ะ กลยุทธ์และเกมชิงไหวชิงพริบชิงอำนาจครั้งนี้เกิดขึ้นแบบไหน คุยกันต่อในทอล์คกะจิ๊บคลิปนี้ค่ะ หลังจากที่ทาเคดะชินเกนลาโลกไปแบบกระทันหัน ทาเคดะคัตสึโยริลูกชายคนที่ 4 ของทาเคดะชินเกนก็ขึ้นเป็นผู้นำตระกูลแทน จริงๆแล้วประสบการณ์ในสนามรบของลูกชายคนนี้เนี่ยก็ไม่ได้ไก่กาอาราเร่นะ เคยลงศึกในสนามใหญ่ๆมาพอตัว แต่พอจังหวะที่พ่อตายกระทันหัน แล้วเขาเนี่ยต้องกลายเป็นคนที่ตกกระไดพลอยโจรขึ้นมาปกครองตระกูลแทน ไอ้การที่จะผลัดเปลี่ยนรุ่นแล้วทำให้แสนยานุภาพทางทหารของทาเคดะแข็งแกร่งเหมือนเมื่อครั้งที่พ่ออยู่เนี่ยมันก็ไม่ง่าย เพราะพ่อเนี่ยทำเอาไว้ดีมากยิ่งใหญ่มากๆแต่ในตระกูลทาเคดะค่ะเขาก็ยังมีแม่ทัพอาวุโสมีขุนพลเก่งๆอีกหลายต่อหลายคน คนเหล่านี้อยู่กับทาเคดะมาอย่างยาวนาน ขุมพลังทาเคดะเหล่านี้เรียกกันว่า 24 ขุนพลแห่งทาเคดะ เขาก็ช่วยกันผลักกันดันประคับประคองเกื้อหนุนให้ตระกูลทาเคดะภายใต้การนำของทาเคดะคัตสึโยริให้ยังคงทรงอิทธิพลแล้วก็มีอำนาจอยู่ต่อไป ตัวคัตสึโยริเองเขาก็ศึกษารูปแบบการรบของฝ่าย nobunaga แล้วก็ Ieyasu มาตลอดนะคะ แล้วก็รู้เลยว่าจุดแข็งของฝั่งตัวเองเนี่ยก็คือกองทหารม้า เขาก็เร่งพัฒนากองทัพม้าของตัวเองให้กลายเป็นกองทัพม้าเหล็กที่แข็งแกร่ง มิถุนายนปี 1575 ค่ะศึกระหว่างทัพทาเคดะกับทัพโอดะและพันธมิตรอย่าง Ieyasu ก็เกิดขึ้น ทาเคดะคัตสึโยริเริ่มต้นศึกด้วยการนำทัพม้าเหล็ก 15,000 นาย มาเผชิญหน้ากับฝ่าย odanobunaka ที่ทุ่ง nagashino ในพื้นที่แคว้นมิคาวะ ซึ่งพื้นที่นี้ค่ะทางฝั่งทาเคดะก็คิดมาแล้วแหละว่าน่าจะเป็นสมรภูมิที่ฝั่งของตัวเองได้เปรียบ เพราะว่าพื้นที่เนี่ยมันเป็นแนวราบยาว เหมาะกับการใช้กองทัพม้าเหล็กฟาดฟันศัตรูให้ยับ มีเรื่องเล่าแทรกเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนิดหน่อยนะคะว่าตอนแรกเนี่ยคัตสึโยริเขาได้บุกเข้าไปยึดปราสาทโยชิดะที่แคว้นมิคาวะของ Ieyasu ก่อนค่ะ แต่ว่าตอนนั้นไม่สำเร็จก็เลยยกทัพไปทางเหนือเพื่อตีปราสาทที่เล็กกว่าอย่างปราสาท nagashino ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยปราสาท nagashino เนี่ยมีทหารที่รักษาปราสาทอยู่นะเพียงแค่500 นาย จังหวะนั้นค่ะมีพลทหารเดินเท้าคนหนึ่งนะคะชื่อว่าโทริอิซุเนเอมอนคนนี้เขาอาสาค่ะที่จะลอบออกจากปราสาทตอนกลางคืนเพื่อที่จะว่ายข้ามน้ำซึ่งเป็นคูเมืองผ่านทัพของทาเคดะที่ปิดล้อมปราสาทอยู่จะไปส่งข่าวขอความช่วยเหลือจากกองทัพหนุนจาก Ieyasu ที่ปราสาทโอคาซากิพอแจ้งข่าวเสร็จแล้วปุ๊บนะคะก็รีบเดินทางกลับมาที่ปราสาท nagashino ทันทีแต่เขาเดินมาถูกจับได้ซะก่อนค่ะตอนที่พยายามจะกลับเข้าปราสาทนั่นแหละ ที่สุดแล้วค่ะโทริอิซุเนเอมอนเนี่ยก็ถูกจับตรึงบนไม้ไผ่แล้วก็ตั้งประจานที่ริมฝั่งแม่น้ำตรงข้ามกับปราสาท nagashino ตอนนั้นเขาเนี่ยถูกบังคับให้ส่งเสียงดังๆนะคะคือให้ตะโกนบอกเพื่อนๆทหารในปราสาทให้ยอมจำนนค่ะแถมยังบอกให้ยกปราสาทให้ทาเคดะไปซะแต่ว่าโทริอิซุเนเอมอนเนี่ยกลับตะโกนอย่างสุดเสียงเลยว่าจงอย่ายอมแพ้ทัพหนุนของ Ieyasu กำลังจะมาถึงในอีกไม่ช้าจากนั้นค่ะเขาก็ถูกแทงด้วยหอกนะคะเข้าที่ท้องเป็นอันจบชีวิตทหารผู้กล้าหาญนายนี้ จากนั้นค่ะ Ieyasu ก็ขนทัพมาร่วมรบนับดูฝ่ายทหารของ nobunaga กับพันธมิตร Ieyasu เนี่ยประมาณสัก 38,000 นายอู้หูขนลุกขนพองเพราะถ้าหากว่าเทียบกับฝั่งของทาเคดะมากกว่าฝั่งโน้นเนี่ยเกือบ3เท่า ไม่ใช่แค่จำนวนมากน้อยนะคะแต่ว่าทั้งสองฝ่ายต่างก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเตรียมกองทัพมาพร้อมแล้วทาเคดะก็คิดว่าทัพม้าของตัวเองเนี่ยพร้อมมากๆยิ่งใหญ่มากๆ nobunaga ก็โอ๊ยทำการบ้านคิดกลยุทธ์แก้เกมแบบโคตรฉลาดมาเริ่มจากการที่ nobunaga เนี่ยเตรียมทัพหาอาวุธให้มากที่สุดก่อนค่ะ nobunaga ได้สั่งการให้เหล่าขุนพลในสังกัดไปกว้านซื้อปืนไฟแล้วก็แจกจ่ายออกไปให้กับกองทหารทุกทัพจะว่าไปแล้วนะคะการที่จะไปหาปืนให้ได้จำนวนมากพอกับการให้กองทหารเนี่ยเอาไปใช้ทำศึกสงครามในสนามรบเนี่ยมันไม่ง่ายนะคะเพราะว่าปืนในยุคนั้นราคาสูงมากถ้าไม่ใช่ไดเมียวที่รวยอยู่แล้วหรือว่าเป็นไดเมียวที่มีหัวการค้าบริหารเรื่องเศรษฐกิจของแคว้นเก่งๆเนี่ยนะคะถามว่าจะเอาเงินจากที่ไหนไปซื้ออันนี้เว้น nobunaga ไว้นะเพราะเขารวยบ้านรวยอยู่แล้วก็เลยสามารถเอาเงินเนี่ยไปซื้อปืนมาได้แต่บรรดาทหารชาวนาที่เกณฑ์มาอยู่ในทัพอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วยุคนั้นเนี่ยเขาจะให้ถืออาวุธหลักๆก็คือหอกยาวค่ะเพราะว่าหอกยาวเนี่ยมันราคาถูกกว่าปืนเยอะที่สำคัญนะมีเงินซื้ออย่างเดียวไม่ได้ด้วยค่ะต้องมีแหล่งซื้อด้วยแต่นี่ไม่ใช่ปัญหาของ nobunaga เลยเพราะ nobunaga คิดการใหญ่เอาไว้แล้วจำได้ไหมคะว่าตอนที่มีคนเสนอชื่อให้ nobunaga เนี่ยรับตำแหน่งรองโชกุนแล้วเขาไม่เอาอ่ะแต่ขอเข้าไปคุมเมืองซาคาอิหรือว่าเมืองซาไกแทนตั้งแต่นั้นค่ะ nobunaga ก็เข้าไปผูกขาดการซื้อปืนไฟของเมืองท่าซาคาอิแล้วก็ไม่ใช่แค่จำนวนปืนที่ nobunaga จะสามารถหาได้มากกว่าใครๆนะคะการติดต่อกับมิชชันนารีรวมถึงพ่อค้าชาวตะวันตกเนี่ยทำให้เขาได้อัปเกรดเทคโนโลยีอาวุธอยู่ตลอดเวลาปืนรุ่นใหม่เทคโนโลยีชิ้นโบแดงยุคนั้นมาอยู่ในมือ nobunaga ทั้งหมดค่ะอาวุธมีแล้วใช่ไหมยังต้องบริหารทัพอาวุธให้ได้ด้วยมันเหมือนกับ nobunaga เนี่ยปูทางเรื่องเหล่านี้มาหมดแล้วค่ะ ในยุคก่อนนั้นนะคะเวลาเขาออกรบกันส่วนใหญ่เนี่ยก็จะถนัดที่จะใช้อาวุธอื่นๆที่คุ้นมือมากกว่าปืนอย่างธนูหรืออย่างดาบซามูไรญี่ปุ่นที่จะใช้ปืนเป็นในยุคนั้นนี่มันไม่ค่อยมีหรอกก็จะมีแต่ทหารรับจ้างที่รับงานเป็นจ็อบๆเป็นฟรีแลนซ์ค่ะดังนั้นเวลาที่มีสงครามนะคะเขาก็จะไปจ้างกองทหารแม่นปืนแบบรับจ้างมาเป็นครั้งคราวหน่วยแม่นปืนเหล่านี้ค่ะจะทำหน้าที่ซุ่มยิงข้าศึกจากระยะไกลไม่ค่อยจะได้มาร่วมรบในสมรภูมิในฐานะของทหารหลักของกองทัพนะคะถ้ามีเนี่ยก็จะทำหน้าที่คอยยิงก่อกวนในระยะไกลๆแล้วก็ให้ทหารม้าเนี่ยใช้ดาบสอยข้าศึกอีกทีทัพม้าของทาเคดะเองก็ใช้รูปแบบนี้ทหารแม่นปืนรับจ้างที่มีชื่อเสียงและเก่งกาจที่สุดในญี่ปุ่นมาจากหมู่บ้านไซกะค่ะซึ่งการที่ nobunaga จะไปเอาคนเหล่านี้มาเป็นทหารในทัพเนี่ยมันน่ากลัวเกินไปหรือเปล่าอย่าลืมสิคะว่านี่คือกองกำลังสำคัญของสาวกในนิกายอิโกอิกินะนี่คือศัตรูตัวฉกาจของ nobunaga เลยดังนั้นค่ะจะเอาพวกนี้เนี่ยเข้ามาอยู่ในทัพของตัวเองเป็นไปไม่ได้ nobunaga เลยต้องฝึกฝนแล้วก็สร้างกองพลปืนไฟของตัวเองแล้วก็ให้ toyotomihideyoshi เป็นแกนหลักในหน่วยพลปืนนี้โดยมีขุนศึกที่เชี่ยวชาญในการใช้ปืนระดับหนึ่งในตองอูอย่างอาเคจิมิซึฮิเดะร่วมกันบริหารจัดการหน่วยพลปืนที่ว่านี้ ซึ่งในศึก nagashino ในครั้งนี้นะคะ nobunaga ก็เอาปืนที่กว้านซื้อมาได้เนี่ยเอาไปแจกจ่ายให้กับกองพลปืนไฟที่ได้ผ่านการฝึกฝนมาอย่างช่ำชองเป็นเวลานับ10 ปีค่ะคนเหล่านี้จะออกมารับหน้าที่เป็นแนวหน้าในการทำศึกเหมือนกับเรียนมาแล้วเนี่ยก็ต้องสอบใช่ไหมสอบผ่านก็รอดตายแต่ถ้าสอบตกก็ตายในสนามรบ แต่ก็ไม่ใช่ว่าการใช้ปืนไฟมันจะตอบโจทย์ทุกอย่างนะเพราะปืนไฟในยุคนั้นค่ะมันจะไปยิงรัวเหมือนปืนยุคนี้ไม่ได้มันมีข้อจำกัดในการยิงค่ะก็คือยิงได้ทีละนัดยิงต่อเนื่องไม่ได้พอยิงไปนัดหนึ่งแล้วนะต้องเสียเวลาบรรจุกระสุนนัดต่อไปอีกระยะหนึ่งเลย เราคิดภาพตามนะนี่ข้าศึกกำลังมาเลยบุบบับบับตะลุมบอลกันต้องใช้ความรวดเร็วทั้งการต่อสู้ต่างๆนานาระวังหน้าระวังหลังเฮ้ยแต่จังหวะนั้นฉันยังต้องเสียเวลาในการใส่กระสุนอยู่เลย เนี่ยมันเลยกลายเป็นข้อจำกัดแล้วก็ข้อด้อยสุดๆแต่แล้ว nobunaga ก็แก้ปัญหานี้ได้ในศึกครั้งนี้ที่ nagashino ค่ะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะว่าเขาแก้เกมเกี่ยวกับปัญหาเรื่องปืนไฟยังไงแต่จิ๊บอยากจะให้เห็นอีกมุมในการบริหารอารมณ์ของคนในทีมกันก่อนตอนนี้เนี่ย Ieyasu กับ nobunaga เขาถือเป็นทีมเดียวกันแล้วใช่ไหม nobunaga เองก็ถือว่าพันธมิตรอย่าง Ieyasu เนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยนะคะเพราะเขาเองก็ยังคงต้องใช้ Ieyasu เป็นกันชนสำคัญในการรับมือกับตระกูลต่างๆในโซนตะวันออกอีกหลายตระกูล nobunaga ก็รู้แหละว่าศึกครั้งนี้มันสำคัญมากๆกับ Ieyasu เพราะมันคือนัดล้างตาค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย Ieyasu เคยพ่ายแพ้ทาเคดะจนเสียรูปมาแล้วเมื่อครั้งที่รบศึกครั้งก่อนที่ทุ่งมิคาตะกาฮาระ nobunaga ถึงกับต้องเตือน Ieyasu เลยนะคะว่าข้าเนี่ยรู้ว่าเจ้าเนี่ยแค้นทาเคดะคัตสึโยริมากนี่คือศัตรูเก่าของเจ้ารู้ว่าความแค้นของเจ้ามันแน่นอกไปหมดจนยกไม่ออกแล้วแต่ก็ขอให้เจ้าเนี่ยมีสตินะน้องรักการรบให้ชนะที่ถึงกับว่าต้องเอาชีวิตเข้าแลกจนต้องสูญเสียชีวิตไปเนี่ยมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยดังนั้นศึกครั้งนี้ขอให้น้องชายใจเย็นไว้ก่อนปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเองข้าจะทำให้ทาเคดะกลายเป็นนกที่ถูกถอนขนซะเหี้ยนเลย พอปรับทัศนคติกับ Ieyasu ได้แล้วนะคะก็มาถึงการจัดวางทัพของตัวเองเริ่มจากการที่มอบหมายหน้าที่สำคัญให้กับฮิเดโยชิก่อนนอกจากฮิเดโยชิเนี่ยจะเป็นคนที่บัญชาการหน่วยพลปืนไฟแล้วใช่ไหม nobunaga ยังมอบหมายหน้าที่สำคัญให้ฮิเดโยชิเนี่ยเป็นหน่วยที่ควบคุมการจัดสร้างรั้วไม้ตั้งเป็นแนวยาวเหยียดเลยค่ะเอาไว้กั้นไม่ให้ทัพม้าของทาเคดะบุกเข้ามาคือถ้าม้าเนี่ยมันจะบุกเข้ามาก็เอาสิติดอีรั้วไม้นี้ก่อนเลยหลังจากที่ตั้งแนวรั้วไม้กั้นเป็นแนวยาวแล้วเนี่ยก็ให้พลปืนไฟทั้งหมดของตัวเองเข้าไปประจำการอยู่หลังแนวรั้วไม้กั้นม้าที่ว่านี้ยุทธศาสตร์ของทาเคดะนะคะก็คือพยายามที่จะทลายแนวรั้วไม้กั้นม้าบุกเข้าไปให้ได้ถ้าทำได้เมื่อไหร่นะแนวกองพลปืนไฟทั้งหมดของ nobunaga ก็จะพังทลายลงในที่สุด กองทัพม้าของตระกูลทาเคดะวางแผนจากช่องโหว่ค่ะคือเขารู้กันอยู่แล้วล่ะว่าจุดอ่อนของปืนไฟในยุคนั้นเนี่ยคือการที่ต้องเสียเวลาในการบรรจุกระสุนใหม่ใช่ไหมต่อจะให้เร็วยังไงเนี่ยมันก็ยังคงต้องใช้เวลามากอยู่ดีทาเคดะก็จะใช้ช่วงเวลาที่เป็นแกปช่องว่างเหล่านี้แหละในการบรรจุกระสุนเนี่ยบุกเข้าไป nobunaga บอกกับทหารในทัพเลยนะคะว่าก่อนที่พวกทาเคดะเนี่ยมันจะบุกมาถึงพวกเราต้องจัดการระดมยิงทั้งปืนทั้งธนูให้พวกมันเนี่ยสิ้นซากไปซะก่อนแต่อย่างที่บอกแล้วว่าจะระดมยิงยังไงในเมื่อมันต้องเสียเวลาในการบรรจุกระสุนปืนอยู่ดี nobunaga ก็เลยใช้ยุทธวิธีแบบใหม่แกะกล่องเลยค่ะคิดค้นโดยตัวเองนี่แหละเอามาจัดวางกระบวนทัพปืนไฟในรูปแบบใหม่เอาไว้ใช้กลบจุดอ่อนจุดด้อยจากการที่ต้องเสียเวลาบรรจุกระสุนใหม่โดยเฉพาะ nobunaga เนี่ยเขาจัดแบ่งกำลังพลเป็น3แถวยืนเรียงกันหลังรั้วไม้นะพอคาซึโยริสั่งทัพม้าเหล็กบุกเสียงฝีเท้าของม้าดังกระหึ่มกรูหน้าเข้ามาที่แนวรับของ nobunaga ทาง nobunaga เตรียมพร้อมอยู่แล้วไงพอถึงระยะหวังผลของปลายกระบอกปืนยิงพลปืนไฟของโอดะแถวแรกก็ลั่นกระสุนออกไปลูกกระสุนกวาดนักรบแถวหน้าของทาเคดะเรียบ และสิ่งที่คาซึโยริช็อกยิ่งกว่าค่ะคือสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยมันคือภาพของพลปืนไฟของโอดะแถวหน้าสุดที่เพิ่งจะปล่อยกระสุนเมื่อกี้วิ่งไปอยู่แถวหลังสุดแล้วก็เร่งบรรจุกระสุนลูกต่อไปขณะเดียวกันพลปืนไฟแถวที่2ที่ตอนนี้มาอยู่แถวหน้าแทนแล้วใช่ไหมก็ลั่นกระสุนออกไปปะทะกับเหล่าทหารม้าของทาเคดะ จากนั้นแถวที่3ก็จะขยับขึ้นไปยืนแถวหน้าแทนแล้วก็ยิงกระสุนออกไปพอแถวที่3ยิงกระสุนออกไปแล้วเนี่ยมันก็ทันเวลาพอดีค่ะที่จะทำให้พลปืนไฟแถวที่1ใส่ลูกกระสุนลูกต่อมาเสร็จทันเวลาพอดีวนแถวกันไปแบบนี้จนแทบไม่มีช่องว่างของเวลาที่จะทำให้ทัพทาเคดะบุกเข้าไปได้เลย สถานการณ์รบเดินหน้าไปหลายชั่วโมงนะคะแม้แต่แมลงหวี่แมลงวันสักตัวก็ไม่สามารถเล็ดรอดผ่านรั้วกั้นของพลปืนไฟฝั่งโอดะไปได้ฝั่งทัพทาเคดะเนี่ยสูญเสียทหารแล้วก็ม้าไปเยอะมากค่ะแม้จะมีคำทัดทานจากขุนพลซามูไรที่พยายามบอกคาซึโยรินะว่าเราถอยเพื่อไปตั้งหลักก่อนเถอะแต่ด้วยความเป็นคนหนุ่มไฟแรงคาซึโยริไม่ยอมฟังใครค่ะยังคงดันทุรังที่จะสู้ต่อที่สุดแล้วกองทหารม้าของทาเคดะก็โดนพลกองปืนไฟ3แถวระดมยิงใส่จนตายกันเกลื่อนโดยที่ไม่สามารถฝ่าแนวรั้วกั้นม้าของ nobunaga ไปได้คาซึโยริก็เลยจำเป็นค่ะที่จะต้องตัดสินใจถอยทัพทั้งหมดกลับทันทีแต่เมื่อมันมาถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยการที่จะถอยทัพกลับไปมันไม่ง่ายแล้วนะเพราะว่าทัพม้าแล้วก็พลเดินเท้าของฝั่ง nobunaga กรูเข้าไปที่จุดตั้งทัพของทาเคดะอย่างรวดเร็ว ถึงขั้นที่ว่าทัพของทาเคดะเนี่ยต้องแบ่งกำลังเพื่อพาตัวคาซึโยริหนีตายจากสนามรบให้ได้และนั่นก็ทำให้ขุนพลของทาเคดะบาบะโนบุฮารุขุนพลมือพระกาฬที่รับใช้ตระกูลทาเคดะมาตั้งแต่รุ่นชินเกนคนที่ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งมากต่อสู้มา70ศึกไม่มีบาดแผลใดๆเลยกลายเป็นว่าในศึก nagashino เขากลับต้องตัดสินใจสละชีวิตยืนหยัดเป็นหน่วยสุดท้ายเข้าสกัดกับกองทัพปืนเพื่อให้ทาเคดะคัตสึโยริหนีรอดและกลับแคว้นคาอิได้อย่างปลอดภัยไม่ใช่แค่บาบะโนบุฮารุนะคะแต่ว่าศึกนี้เนี่ยทาเคดะต้องเสียยอดขุนพลไปอีกหลายชีวิตค่ะซึ่งก็รวมถึงยามากาตะมาซาคาเนะขุนศึกผู้เดียวที่นำทัพม้าเข้าตีตรงช่องว่างของแนวกั้นม้าในศึกครั้งนี้เกือบแล้วค่ะที่จะตีผ่านแนวกั้นเข้าไปได้คือถ้าสามารถนำกองทัพม้าบุกตะลุยฝ่าดงกระสุนปืนเข้าไปได้แล้วเนี่ยเกมเปลี่ยนเลยนะเพราะจะมีโอกาสบุกทลายกองพลปืนที่อยู่ข้างในได้แน่นอนแต่สุดท้ายความพยายามของมาซาคาเนะก็ต้องล้มเหลวเขาถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่หน้ารั้วไม้กั้นม้าค่ะ มีข้อมูลนะคะว่า 24 ขุนพลของฝ่ายทาเคดะตายเกือบหมดในศึกนี้ และกองทัพทาเคดะต้องเสียไพร่พลไปมากถึง 10,000 คน แม่ทัพมากถึง 54 คน ในขณะที่ฝ่ายโอดะเนี่ยไม่มีการบันทึกผู้ที่เสียชีวิตเลยแม้แต่คนเดียว เอาเข้าจริงแล้วถ้านึกถึงในความเป็นจริง มันก็คงจะมีคนที่เสียชีวิตบ้างแหละ แต่อาจจะไม่ได้เยอะถ้าเทียบกับฝั่งของทาเคดะ เพราะว่าบางตำราเนี่ยมันก็มีการยืนยันนะคะว่าฝั่งโอดะเนี่ยตายไปหลักร้อยคน แต่สำหรับ nobunaga แล้วเนี่ยการได้ต่อสู้กับกองทัพทหารม้าที่เข้มแข็งสุดๆของทาเคดะนี่คือเกียรติยศขั้นสูงของเขาเลยนะ การได้สู้กับคนเก่งเนี่ยทำให้เราต้องยกระดับความเก่งไปด้วย แล้วลึกๆ nobunaga เองก็มีความนับถือศรัทธาเหล่าขุนพลหลายคนของทาเคดะหนึ่งก็คือซื่อสัตย์กล้าหาญและไม่กลัวตาย ยกตัวอย่างให้ฟังค่ะ คือหลังจากที่จบศึก nagashino แล้วใช่ไหม nobunaga เนี่ยเขาก็จับตัวซามูไรในฝั่งของทาเคดะได้คนหนึ่ง คนคนนี้คือทาดะฮิซาโซะเป็นซามูไรยอดฝีมือที่ขี่ม้าสีแดงใช้ทวนสังหารทหารโอดะตายไปหลายคน ตอนแรก Ieyasu เนี่ยก็ถามชื่อทหารคนนี้นะ แต่ถามยังไงก็ไม่ยอมบอกชื่อค่ะจน Ieyasu เนี่ยต้องตะล่อมถามแล้วก็บอกว่าถ้าเจ้าเนี่ยบอกชื่อมาข้าจะยอมให้เจ้าเซปปุกุปลิดชีพตามเจ้านายของเจ้าไปได้ หลังจากนั้นเขาก็ถึงยอมบอกชื่อ nobunaga เนี่ยถูกใจในความกล้าหาญและความเก่งกาจของซามูไรคนนี้มาก พยายามเกลี้ยกล่อมให้มาร่วมในทัพด้วย แต่ซามูไรคนนี้ยืนกรานปฏิเสธ แล้วก็ให้เหตุผลนะคะว่าเขาเนี่ยเคยสู้ตายกับทหารโอดะ มาจนถึงตอนนี้เขาโดนจับกุมตัวเอาไว้ได้ แล้วจะให้เขาไปสวามิภักดิ์กับโอดะได้ยังไง พอฟังแล้วเนี่ย nobunaga ก็นึกถึงหลายๆกรณีเลยค่ะ ที่เขาเนี่ยเคยเจอมาในศึกครั้งก่อนๆก็คือมีเหล่าซามูไรแล้วก็เชลยศึกหลายคนที่เขาเคยจับกุมตัวมา หลายคนก็ไม่ยอมที่จะสวามิภักดิ์เลยในตอนแรกนะ แต่ตอนหลังก็ยอมเปลี่ยนใจมาเข้าร่วมกับ nobunaga ในที่สุด nobunaga ก็เลยหวังว่าวันหน้าเนี่ยไอ้นี่มันอาจจะเปลี่ยนใจหันมาสวามิภักดิ์กับเราก็ได้นะ ก็เลยตัดสินใจยอมปล่อยชีวิตปล่อยตัวไป แต่ทหารหลายคนในทัพโอดะเนี่ยเขาไม่พอใจกับการปล่อยตัวเชลยคนนี้ไปนะคะ เพราะว่าเขากลัวว่าถ้าปล่อยไว้เนี่ยคนคนนี้อาจจะวกกลับมาเล่นงานพวกเขาก็ได้ คือ nobunaga เนี่ยเป็นคนชอบคนเก่งชอบคนมีความสามารถ แล้วยิ่งในทัพของตระกูลทาเคดะเนี่ยเป็นทัพที่รวมของเหล่าขุนพลระดับตัวท็อปตัวพ่อแห่งวงการ ก็เสียดายความสามารถ หลังจากที่ตระกูลทาเคดะล่มสลายลงก็มีขุนศึกหลายคนนะคะ ที่เข้ามาสวามิภักดิ์ต่อ nobunaga และหลายคนเนี่ยก็อยู่ยั้งยืนยงจนถึงยุคของฮิเดโยชิและก็ Ieyasu ด้วย หลังจากที่ nobunaga เอาชนะกองทัพม้าเหล็กของทาเคดะได้แล้วนะคะ ก็ประเมินว่าเส้นทางความยิ่งใหญ่ในตองอูของเขาเนี่ยดูจะสดใสสว่างวาบมากขึ้น อยากจะขยายอำนาจอิทธิพลออกไปอยู่นะ แต่เรายังไม่มีปราสาทป้อมปราการหลักที่จะใช้เป็นศูนย์บัญชาการควบคุมประเทศเลย ที่มีอยู่ก็มีนะ อย่างปราสาทที่นางโงย่าหรือปราสาทที่มิโนะแต่มันก็ดูจะไม่เหมาะสมกับการเดินทางเข้าเมืองหลวงเกียวโต เอ๊หรือว่าเราจะไปใช้ปราสาทที่เกียวโตดี แต่ก็นะ มันไม่ใช่ปราสาทที่เราสร้างขึ้นมาด้วยมือของเราเอง มันไม่เท่ ช่วงเวลานั้นเนี่ย nobunaga ได้รับราชโองการจากจักรพรรดินะคะ ได้รับตำแหน่งเป็นเสนาบดีฝ่ายขวา อำนาจบารมีนี่คือใหญ่โตเลย nobunaga ก็เลยสั่งให้สร้างปราสาทอาซุจิค่ะ ปราสาทอาซุจินี้อยู่ไม่ไกลจากกรุงเกียวโตนะ อยู่บนภูเขาบนชายฝั่งตะวันออก เทียบตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่เมืองโอมิฮาจิมังที่จังหวัดชิงะ ใกล้ๆกับทะเลสาบบิวะ มีข้อมูลด้วยนะคะว่า nobunaga เนี่ยไปสำรวจพื้นที่เองเลย แล้วก็เห็นว่าพิกัดที่สร้างปราสาทอาซุจิเนี่ยมันไม่ได้ไกลจากเกียวโตมาก ถือเป็นจุดที่จะเดินทางเข้าไปทางเมืองหลวงได้ง่ายด้วย แล้วในแง่ยุทธศาสตร์เนี่ยมันก็ดีงาม จะเคลื่อนกำลังทางบกทางน้ำก็ไม่ยาก จะคอยดักหน้าดักหลังศัตรูอุเอสกิจากทางเหนือ ทาเคดะจากทางตะวันออก หรือโมริจากทางตะวันตก ก็ทำได้ง่ายๆ แถมยังมีชัยภูมิดีๆ เป็นภูเขาบางส่วนทำเป็นป้อมปืนในการป้องกันข้าศึกได้ ในแง่เศรษฐกิจยิ่งดีใหญ่เลย ติดแม่น้ำและติดทะเลสาบ จะติดต่อค้าขายกับเมืองท่าอื่นๆ หรือว่าชาวตะวันตกก็สบาย ปราสาทแห่งนี้นะคะมันจะไม่ได้มีหน้าตาเหมือนสถาปัตยกรรมแบบวัดในอดีต แล้วก็ต่างจากปราสาทแล้วก็ป้อมปราการในยุคก่อนๆด้วย คือในยุคสงครามเนี่ยเวลาที่เขาสร้างป้อมปราการหลักๆ แล้วจะเน้นป้องกันทางทหารอย่างเดียวนะคะ มีกองหินมีกองดินเอาไว้มืดๆทึมๆดูน่ากลัวหน่อย แต่กับปราสาทอาซุจิเนี่ยไม่ใช่เลย เพราะเป้าหมายของ nobunaga เนี่ยเขาอยากจะให้ปราสาทแห่งนี้ทำหน้าที่ทั้งโครงสร้างทางทหาร ทางการเมือง แล้วก็ทางจิตวิทยา คือไม่ได้ทิ้งเรื่องราวความแข็งแกร่งในการทำหน้าที่เป็นป้อมปราการ แต่ว่าอีกเป้าหมายหนึ่งนะคะในการสร้างปราสาทเนี่ยเขาก็ต้องการให้สร้างเอาไว้เพื่อพักผ่อน เอาไว้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง แล้วก็อยากจะให้มันยิ่งใหญ่สมศักดิ์ศรีความอู้ฟู่ของ nobunaga ด้วยที่ตั้งปราสาทอาซึจิอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ100 เมตร มีผนังหนา 5-6 เมตร กำแพงสร้างจากหินแกรนิตขนาดใหญ่ มีหอคอยกลางที่สูงค่ะ สามารถมองเห็นข้าศึกได้อย่างชัดเจน ข้างในมีห้องรับรอง มีห้องส่วนตัว มีสำนักงาน มีหอระฆังแปดเหลี่ยม แล้วก็ยังมีห้องคลังสมบัติ เหมือนกับเป็นพระราชวังเลย ส่วนด้านหน้าของปราสาทอาซุจิเนี่ยยังตกแต่งด้วยเสือแล้วก็มังกรหลากสีสัน แตกต่างจากที่อื่นนะคะ ที่มักจะมีสีขาวล้วนหรือว่าสีดำล้วน ว่ากันว่าการตกแต่งภายในเนี่ยมีการประดับด้วยภาพสีหมึกจากฝีแปรงของคาโนะเอโทคุ คนคนนี้คือจิตรกรอันดับหนึ่งของยุคเลยนะคะ ใช้ทองคำเปลวแล้วก็สีสันสดใสประดับประดา ความยิ่งใหญ่ความเวอร์วังนี้เนี่ยมีไว้ก็เพื่อแสดงอำนาจบารมีของตัวผู้สร้าง ถึงกับมีคนยกย่องเลยนะคะว่า นี่คือปราสาทที่สวยงามที่สุดของญี่ปุ่นตั้งแต่เคยก่อสร้างมาเลย ในแง่ฟังก์ชันมันก็ไม่ได้เป็นปราสาทที่ตั้งอยู่โดดๆนะคะโอเคแรกๆเนี่ยอาจจะยังดูมีความไม่ค่อยเป็นเมืองอยู่ละแวกรอบๆสักเท่าไหร่แต่ตอนหลังเนี่ย nobunaga ก็ออกกฎเกณฑ์เอื้อให้คนที่ย้ายเข้ามาหลายอย่างเลยทั้งเรื่องภาษีค่าธรรมเนียมการก่อสร้างการขนส่งแถมยังบังคับให้คนที่เดินผ่านทางหลวงเส้นนี้เนี่ยแวะพักค้างในเมืองด้วยมันก็เลยทำให้พวกธุรกิจโรงเตี๊ยมในเมืองเนี่ยรุ่งเรืองมากขึ้นซึ่งนี่ก็คือวิธีการปกครองของ nobunaga เลยนะคะกระตุ้นให้คนในดินแดนใกล้เคียงอพยพมาตั้งรกรากมาค้าขายในเมืองนี้ให้มันคึกคักให้มีเงินหมุนเวียนปราสาทอาซุจิใช้เวลาสร้างประมาณ3ปีนะคะพอปี 1579เนี่ย nobunaga ก็ย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ส่วนปราสาทคิฟุก็มอบให้กับลูกชายคนโตโอดะโนบุทาดะไปค่ะ แต่ถ้าถามว่าตอนนี้เนี่ยเราอยากจะไปเที่ยวปราสาทที่นี่ได้ไหมไปได้ค่ะแต่ว่ามันก็จะไม่ได้เห็นอะไรอย่างที่เราจินตนาการเอาไว้นะคะเหลือแต่ซากหินซากดินแค่นั้นแหละแต่ว่าในบริเวณใกล้กันเนี่ยมันยังมีพิพิธภัณฑ์อยู่ใกล้ๆกับซากปราสาทเดิมเลยหรือถ้าหากว่าใครอยากจะเห็นตัวปราสาทจำลองทั้งหลังเขาสร้างเอาไว้ที่หมู่บ้านอิเซะเซ็งโกกุอันนี้เป็นสวนสนุกธีมซามูไรนะอยู่ที่เมืองอิเซะ ชีวิตของ nobunaga ค่อยๆก้าวขึ้นสู่ความยิ่งใหญ่มีอำนาจและบารมีล้นเหลือค่ะแต่ในทางกลับกันก็มีศัตรูคู่แค้นทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่มากขึ้นไปด้วยทั้งพระนักรบจากวัดฮงกันจิที่ฟาดฟันกันมาอย่างยาวนานแถมยังมีตระกูลโมริจากดินแดนฝั่งตะวันตกที่เก่งกาจเรื่องยุทธวิธีทางเรือแบบสุดๆและอีกหนึ่งเทพเจ้าแห่งสงครามที่นับว่าเป็นศัตรูที่สมน้ำสมเนื้อกับ nobunaga ที่สุดค่ะก็คือโอเอสกิเคนชินมังกรแห่งเอจิโกะคุยกันต่อตอนหน้าค่ะจบค่ะ